อู้ อู้มีแต้มพี่น้อง คุณนะครับ คุณนะครับอู้พี่น้อง พี่น้อง ยา ปลาใส่โลพี่น้องมาแล้วมาแล้วเนี่ยปลาน้อยพี่น้องได้ผลพี่น้อง อู้อู้ ปลาบูพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ พี่หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นบ่กินปลาบูพี่น้อง โบเริ่มเลยครับนะครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง สาลังบ้านเก่าๆเนี่ยครับพี่น้อง มันหกๆเนี่ยแหละครับเบิ้งแล้วมีมีป่าบ่ครับพี่น้อง ครับใส่น้ำกันครับพี่น้อง ครับผม <laughs> เปลี่ยนหาอยู่ครับตอนแรกว่าจะหาปลาเค็งไปใส่รอบ กบบ่มีครับได้แต่ปลากระเดือดน้อย เลยเอามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เบิ่งว่า ปลาจะกินเหยื่อบ่ ลักษณะการใส่เป็นที่ครับพี่น้องนี่ เกี่ยวตรงหลังนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มันดิ้นครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปครับพี่น้องให้มัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับก็จะร้อยร้อยร้อยครับ เป็นรุ่นครับว่าจะติดป่ะครับผม ครับใส่สิบสามลังครับพี่น้อง ยาก ครับ เกี่ยวหลักได้พี่น้องเด้อ นะครับ ครับ นี่ครับ เหยื่อร้อยเด้อครับผมให้มันดิ้น นะครับ ให้มันดิ้นดิ้นพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับใส่เหยื่อเป็นพี่น้องเหยื่อปลาน้อยไปครับรุ่นต่อครับ ครับพี่น้องใส่เรียบร้อยครับผมเหลือสามลังครับสรุปใส่ไปสิบลังครับพี่น้อง มีใส่ไปเหยื่อใส่เดือนไปสามลังครับพี่น้องแล้วที่เหลือมันเหยื่อปลาน้อยครับพี่น้อง ก็เลยสั่งนี่แหละครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่าไปรุ่นว่ามันจะอยู่จะได้ป่ะพี่น้อง <laughs> ก็ลองใส่เบิ่งซื้อเลยพี่น้องเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปเอาเหยื่อปลาเข็งบ่มีปลาเข็งเลยครับพี่น้อง ว่าจะไปใส่รอบกบสงสัยต้องไปหาหมองอื่นแล้วครับพี่น้องเลยได้เจอปลากระเดือดหน่อยก็เลยลองมาใส่เบ็ดเบิ่งครับพี่น้องจะได้บ่ได้ก็เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง นี่ก็ใส่ช่วงมันบ่ายสองนี่พี่น้องร้อนๆร้อนๆเหงื่อแตกซิกเลยพี่น้องเอ้ยไปครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนแลงครับผมไปครับ โอ้มีรอยกินพี่น้อง แต่บ่ติด <laughs> ครับรุ่นหลังต่อไปครับ โอ้หลังนี้ก็โอ้มีรอยพี่น้องแต่บ่ติดครับ รุ่นต่อครับ แต่เหยื่อหล่อนครับพี่น้องเงียบ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้มีแต้มพี่น้อง คุณนะครับ คุณนะครับ ปลายังพี่น้อง อู้ อู้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ มาแล้วใส่ไงพี่น้อง อืด อืดพี่น้อง คุณนะครับ อู้ ใส่บิ๊กใส่บิ๊กมาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง ใส่บิ๊กใส่บิ๊กอู้ อู้ อู้พี่น้อง พี่พี่น้อง ยา ปลาใส่โลพี่น้องมาแล้วมาแล้วเนี่ยปลาน้อยพี่น้องได้ผลพี่น้อง ว้าเห็นปลามัน ไอ้ดีตับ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 อยู่ครับ อู้ มันมันมัน ปื้อใส่ แล้วพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง มามาเก็บพี่น้อง นะครับมุมปากเลยครับ ไปครับเก็บครับ นี่กระลอนพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่ใต้ ครับครับผมมายามรอบแรกก็ มี มีไอ้เหยื่อหล่อนไปสามหลังพี่น้องติดไปตัวหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องได้เกือบใส่โลเลยพี่น้องเลย <laughs> นึกว่าจะบ่ได้เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาเบิ่งมายามเบิ่งอีกพี่น้องว่า มันจะมีแต้มบ่ครับ อันนี้เป็นยามรอบแรกพี่น้อง ก็ลองลองยามจากสองสามรอบพี่น้องเนาะหาทนเพราะว่ามันยังมีปลาน้อยเหลืออยู่ครับพี่น้อง บัดแต่ว่าแต่ว่าได้ตัวหนึงนี่ก็ถือว่าได้ต้มไอเดียแล้วครับพี่น้องได้แกงส้มแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยวรอเป็นรุ่นตอนกลางคืนต่อครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องนี่ก็ประมาณทุ่มกับสองทุ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามเบ็ดอยู่สระ เก่าหลังบ้านนี่ครับผมว่าจะได้บ่ครับผมไปครับ มีแต้มบ่ พี่น้องโอ้เงียบพี่น้องเอ้ยไปครับไปยามเบิ่งต่อครับ โอ้ มีปลามาจอบอยู่พี่น้องไปครับลุ้นต่อครับ เหยื่อปลาไปเปลี่ยนพี่น้องเหยื่อหล่อน หกอีหลีครับหลังบ้านนี่ครับ อืมยังอยู่พี่น้อง ดูต่อดูต่อ รอบค่ำที่มีเยอะ มีแต้มไหม <laughs> ว่าค่ำได้ไปตัวหนึ่งพี่น้อง อ้าวยังอยู่ โอ้ เอ๊ะกินดีแต่ตอนกลางเว้นบ่น้อปลาเหยื่อปลาน้อยนี่ เออยังอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ โอ้มีหอยกินอยู่พี่น้อง อืมโอ้ โอ้ บ่กินพี่น้องยังอยู่ ครับลุ้นต่อครับ โอ้เหยื่อหล่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อครับ สุดท้าย โอ้ หลังนี้แหละครับติดปลาค่อใหญ่มาตอนแลงอะครับ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องนะครับตอนดึกค่อยเบิ่งครับพี่น้อง ห้าทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง พามายามเบิ่งครับ โอ้ อยู่คือเก่าครับพี่น้อง เอ้อตอนคืนบ่กินเหยื่อบ่ครับ ใส่ตอนเว็นกินเหยื่อไหมได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ตอนคืนคือเงียบแท้ เห็นต่อครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวกดลงหน่อยนะครับเพราะน้ำรู้สึกมันแห้งครับพี่น้อง น้ำลด กดลงไปแล้วครับเมื่อกี้น้ำมันลด เหยื่อลอยสูงเลย ไปเบื้องกลางต่อไปครับพี่น้อง น้ำแห้งไว้พี่น้อง ขนาดนี้สั่งด้วยนี่ โอ้ยมีแต่หมดนะคือเงียบแท้ อืมอันนี้ก็เงียบพี่น้อง เริ่มร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปใส่ไหมครับพี่น้อง <coughs> กดลงไปอีก อืมนี่แหละ ขิมสูงโพดไปครับ หลังนี้ก็เริ่มสูงครับพี่น้อง กดครับ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ยนะพี่น้อง โอ้โอ้ ปลาบูพี่น้อง โอ้ ปลาบู พูดอะพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พูดครับ โอ้ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ว้าย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง คุณนะครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ กินเลิกบ่นี่ โอ้ยพี่น้องนะครับ โอ้ยปล่อยพี่น้อง พอดีหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นบ่กินปลาบูพี่น้อง บัวเริ่มเลยครับนะครับ ปล่อยครับพี่น้อง เลิกกูน้องนี่ อ๋อ ต้องใส่ครีมหน่อยพี่น้องเลย ครับ เริ่มเลยครับพี่น้อง โอ้กินเลิกกินเลิก จะตายบ่พี่น้อง ลองปล่อยเบิ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้อง ลองไปปล่อยเบิ่งครับพี่น้อง หลอดบ่หลอด เขาบ่กิน <laughs> บ่กินปลาบูครับ มันจะรอดปะ อืมโอ้ไปอยู่พี่น้อง เด้อ รอดอยู่ครับพี่น้อง